สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อแสดงเสียงเรียกเข้าและการแจ้งเตือนใหม่ล่าสุดที่ iOS 17 นำมาเปรียบเทียบกับเสียงเรียกเข้าเก่าจากโทรศัพท์ของฉันใน iOS 16 และค้นพบเสียงเรียกเข้าใหม่ที่น่าตื่นเต้น เมื่อเปรียบเทียบกับเสียงเรียกเข้าเก่าจากโทรศัพท์ของฉันใน iOS 16 เสียงเรียกเข้าใหม่ใน iOS 17 มีคุณภาพเสียงที่ชัดเจนและสูงขึ้น ทำให้เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของฉันโดดเด่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ iOS 17 ยังมีตัวเลือกเสียงเรียกเข้าที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นส่วนตัวเพื่อให้คุณแสดงบุคลิกและรสนิยมของคุณได้ เสียงเรียกเข้าใหม่ 2-3 รายการที่ฉันชอบเป็นพิเศษ มันมีพลัง สร้างสรรค์ นำความสุข และประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกเข้า หรือการแจ้งเตือนข้อความ คุณต้องการนำเสียงเรียกเข้าที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นหรือไม่ iCareFone เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยให้คุณนำเข้าและจัดการเสียงเรียกเข้าแบบกำหนดเองได้อย่างง่ายดาย อันดับแรกดาวน์โหลดและติดตั้ง iCareFone จากอินเทอร์เฟซเลือกจัดการค้นหาเสียงเรียกเข้า ถัดไปนำไฟล์เสียงเรียกเข้าลงใน iCareFone สุดท้าย synchronize เสียงเรียกเข้ากับ iPhone ของคุณโดยใช้ iCareFone ด้วยผลิตภัณฑ์ iCareFone คุณสามารถปรับแต่งเสียงเรียกเข้าของคุณได้อย่างง่ายดายทำให้ iPhone ของคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ